อย่าให้สก มาวันนี้ คือยังไงอ่ะ ฮะ ยังไง เอาไปทีละข้อทีละข้อ เอ่อน้องเคยเขินเปิดพุงด้วยนี่รอความเห็นก่อนนะเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่ง เยอะเลยวันนี้ความเห็น อ่าตบัดสัตว์เรื่องอะไรล่ะ เรื่องอะไร ฮะ เออคุณจรเนี่ยแกไม่ได้อยู่ในกรรมการงบประมาณ ใช่ไหม ดรจร ตอนนี้พุ่งเป้ามาที่ดรจรเลยแกทำหนังสือนะเมื่อวานน่ะ ไปถึงกรรมการงบประมาณซึ่งมีคุณกนกนุชเป็นประธานกรรมการ แต่มติออกมาสิบต่อแปดงดออกเสียงสี่นะถ้าผมจำไม่ผิด เนี่ย ข้อความเป็นอย่างนี้ เมื่อวานนี้คุณจรก็ทำหนังสือ คุณสุรจิตพงษ์สิงห์วิทยาประธานสภากทมที่มานั่งคุยนอกจอกับเราเนี่ย เรียนประธานกรรมการวิสามัญเห็นไหม ด้วยการพิจารณาร่างข้อบัญญัติกทมเรื่องงบประมาณรายจ่ายประจำปีหกแปดเป็นเรื่องสำคัญในการพิจารณางบประมาณ เก้าหมื่น กว่าล้านเป็นเรื่องประชาชนให้ความสนใจ เพื่อให้การพิจารณาร่างข้อบัญญัติกทมเรื่องงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณหกแปดเป็นเรื่องความโปร่งใสตรวจสอบได้จึงขอให้คณะกรรมการวิสามัญพิจารณา การถ่ายทอดการประชุมดังกล่าวจึงเรียนมาเพื่อโปรดพิจารณา ขอแสดงความนับถือประธานสภากรุงเทพมหานคร แต่หนังสือนี้มันไม่เป็นผลไง เพราะมติที่ออกมา ท่านผู้ชม อย่างที่ทราบก็คือ ไม่ถ่ายทอดเนี่ยเป็นเสียงส่วนใหญ่สิบเสียง และที่บอกว่าถ่ายทอดเนี่ยแปดเสียง ก็หวุดหวิดนะแต่มีงดออกเสียงน่าจะสี่คนถ้าผมจำไม่ผิด อ่ะ ผลเป็นอย่างนี้ไม่ถ่ายทอด ฟังดูก็มีประเด็นเกี่ยวกับกรณีที่สสกเนี่ยสมาชิกสภากรุงเทพมหานครเป็นกังวลเรื่อง ไม่มีเอกสิทธิ์คุ้มครอง เกรงว่าเวลาพูดถึงประเด็นเรื่องงบประมาณไปพาดพิงใคร จะถูกฟ้องร้องดำเนินคดีตามกฎหมายอย่างนี้เป็นต้นหรือไม่เนี่ยใช่ไหม อ้าว นี่ ใจเย็นๆเราไม่สามารถที่จะทำทุกอย่างได้ทันทีทันใจเพราะว่า เป็นนัดหมายเรียกท่านมา ผมก็รู้ตอนค่ำเมื่อวานนะเพราะมัวแต่ดูโอลิมปิกด้วย ก็เลยยังไม่ทันได้นัดหมายเดี๋ยวไว้นัดหมายในโอกาสต่อๆไป อรอความเห็นท่านผู้ชมก่อน อพี่รู้สึกไงที่ถูกสกเพื่อไทยต้มกลางรายการ
เออ
ต้มมาไหน
แต่ที่เขามาจับมือกันว่าจะไลฟ์ไงคะ หมายถึงอันนี้แน่เลย แล้วสุดท้ายก็คือไม่ได้ไลฟ์มติออกมา
เขาไม่ได้ต้มเขาตกลงกันนี่
ก็ตกลงกันแล้วมันไม่เป็นไปตามที่ตกลงคุณผู้ชมก็เลยบอกว่าพี่ยุทธถูกต้ม
ไม่เกี่ยว ไม่ เออเดี๋ยวดูช็อตนี้ซิเป็นยังไงเดี๋ยวอาทีมงานไปตั้งหัวมา อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่กลายเป็นเรื่องสกฉันเป็นหลักเลยเอายังไงกันเนี่ย ฮะ เอามาซิ ประธานกรรมาธิการ คุณกนกนุชไง
คุณกนกนุชนั่นนะคะค่ะ
ให้สิทธิ์ท่านถูกพาดพิงด้วยไง
ค่ะ
วันก่อนนะ ที่คุณเนิร์ดบอกว่ายังไงนะ
บอกว่าถ้าอย่างนั้นน่ะคือถ้าเกิดดร.จรพูดแบบนี้ก็แปลว่าคุณกนกนุชกับคุณวิพุทธพูดโกหก
อาคุณวิพุทธใช้สิทธิ์ชี้แจงเมื่อวานนี้เปิดให้ฟังไปหรือเปล่า
ยังไม่ได้เปิด
เปิดไหม
ค่ะ
ท่านรองประธานสภากรุงเทพมหานครคนที่หนึ่ง คุณวิพุทธอ่ะ
ค่ะ
คุณวิพุทธ
ท่านสกวิพุทธ
มีการเขียนเป็นจดหมายด้วยนะ
ใช่ค่ะคือบอกไม่สบายใจที่ถูกสกเนิร์สคุณภัทราพรพาดพิง
อืม
ไม่สบายใจในรายการกรรมกรข่าวที่คุณภัทราพรกล่าวหาว่าผมโกหกว่าผมพูดในที่ประชุมวิปว่าพรรคเพื่อไทยไม่เห็นด้วยกับการตั้งบุคคลภายนอกมาร่วมพิจารณางบประมาณ
อืม
โดยที่ผมไม่ได้มีโอกาสชี้แจงสร้างความเข้าใจผิดให้ประชาชนเป็นอย่างมาก
อืม
ขอชี้แจงคือหนึ่งการประชุมวิปสภากทมที่สกเนิร์สกล่าวหาว่าผมพูดว่าพรรคเพื่อไทยไม่เห็นด้วย
อืม อืม
กับการที่ก้าวไกลจะตั้งคนอื่นที่ไม่ใช่สกมาพิจารณางบนั้นเป็นความเท็จ
อืม
ซึ่งความจริงคือผมพูดว่าในเบื้องต้นสกเพื่อไทยจะไม่ตั้งบุคคลภายนอกร่วมพิจารณางบ
อืม
ไม่ได้บอกว่าเพื่อไทยไม่ให้สกก้าวไกลตั้งบุคคลภายนอก
อืม
เรื่องนี้มีหลักฐานการประชุมบันทึกชัดเจน
อืม
ประเด็นที่สองสกวิพุทธบอกที่ประชุมวิปที่พูดกันถึงเนี่ย เป็นการประชุมเพื่อจัดทำร่างร่างระเบียบวาระการประชุมสภากทม
และคุณวิพุทธก็แนบหัวข้อว่าคำว่าร่างหัวขีดคำว่าร่างเลย
มันเป็นร่าง ถ้าวิปคุยกันแล้วไม่ตกผลึกพอมีเรื่องที่ไม่สามารถตัดสินใจได้ในตอนนั้นก็ให้กลับไปหารือกันในพรรคแล้วค่อยมาปรับแก้ไขกันใหม่ให้เหมาะสมที่สุดในการทำงานเพื่อประชาชน
อืม
ประเด็นที่สามประชุมวิปเมื่อ ยี่สิบหก กรกฎาคมผมและสมาชิกอีกหลายคนนะตอนนั้นเบื้องต้นเห็นว่าเราจะไม่ตั้งบุคคลภายนอก
อืม
เราแลกเปลี่ยนความคิดเห็นทั้งข้อดีข้อเสียแต่เมื่อก้าวไกลเห็นอีกแบบทุกคนในวิปก็รับฟัง
อืม
ส่วนผมก็ได้นำข้อคิดเห็นต่างๆกลับมาประชุมที่พรรคเพื่อไทยวันที่ ยี่สิบเก้า
อืม
แล้วก็เป็นไปตามที่สกสุรจิตก็คือดร.จรนะคะ
อืม
ได้บอกว่าตั้งบุคคลภายนอกได้ตามข้อบังคับแล้วหลังจากนั้นก็ต้องมาอภิปรายมาโหวตในสภาก็เป็นไปตามปกติในระบอบประชาธิปไตย
เพราะฉะนั้น
สุดท้ายก็คือไม่มีสกของพรรคเพื่อไทยคนไหนที่บอกว่าเก่งกว่าประชาชน
และดูหรือดูถูกประชาชนว่าโง่
หรือ ตามที่สกเนิร์สพยายามจะยัดเยียดให้บอกสกสุรจิตก็คือดร.จรได้พูดในรายการกรรมกรข่าวว่าเราพูดว่าสกคือตัวแทนประชาชนที่พวกเขาเลือกมาแล้วย่อมรู้ความต้องการของประชาชนเป็นอย่างดี
อืมอ่ะไหนฟังอีกทีหนึ่งซิ แล้วเดี๋ยวจะได้ไปสนทนากับคุณกนกนุชสกที่เป็นประธานกรรมการเนี่ย
ผมก็ขออนุญาตที่จะว่าผมเนี่ยรวมไปถึงท่านกนกนุชกลิ่นสังด้วยนะฮะซึ่งเป็นการกล่าวถึง ผมนะฮะในฐานะรองประธานสภาซึ่งผมไม่ได้ไปออกรายการตรงนั้นด้วยนะครับซึ่งผมต้องมาทำหน้าที่ตรงนี้ก็เลยต้องขอชี้แจงนะครับว่า ผมนะครับปฏิบัติหน้าที่ในฐานะประธานคณะกรรมการประสานงานร่วมซึ่งเรานะครับเป็นการประชุมร่วมกันในทุกสัดส่วนพรรคการเมืองนะครับย้ำทุกสัดส่วนพรรคการเมืองที่มาคุยกันเพื่อหารือแนวทางการทำงานในแต่ละสัปดาห์นะครับเพื่อให้เกิดความราบรื่นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ทุกอย่างนะครับมันมีความเห็นแตกต่างกันได้แต่เรารับฟังกัน อะไรที่เป็นประโยชน์กับประชาชนเป็นทางออกเป็นทางเลือกที่ดีที่สุด เรารับฟังกันแล้วเรากลับไปแก้ไขมันนะครับเราไปคุยกันนะครับมันไม่ใช่ว่าผมโกหกหรือว่าท่านกนกนุชโกหกไม่ใช่ครับเราทุกคนมีสิทธิ์แสดงออกความคิดเห็นนะครับเพราะเราทุกคนผ่านกระบวนการเลือกตั้งได้รับมอบหมายจากประชาชนมาแล้วนะครับเรื่องนี้ผมขอยืนยันนะครับ
อ้าวนี่ ท่านผู้ชมเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่กรรมกรข่าวคุยนอกจอได้ไปเปิดเราในก่อนจากการประชุมกัน
ใช่ค่ะ
พระประธานกับสมาชิกคนสำคัญมานั่งอยู่ตรงนี้
ค่ะ
แล้วเขาต้องเดินหน้าประชุมไปใช่ไหม คุณกนกนุชกลิ่นสังซึ่งเป็นไปตามความคาดหมาย ดร.จรประธานสภาก็ได้บอกกับเราวันนั้นว่าเขาถูกคาดหมายว่าจะเป็นประธานสภาประธาน
ประธานกรรมการวิสามัญพิจารณาร่างข้อบัญญัติงบประมาณกทมปีหกแปด
ซึ่งเมื่อวานนี้ประชุมกันก็โหวตเลือกคุณกนกนุชกลิ่นสังเป็นประธานจริงๆ ทั้งนี้ทั้งนั้นมันมีประเด็นเรื่องเกี่ยวกับกรณีไม่อนุญาตให้ถ่ายทอดสดลงมติ แปดต่อสิบต่อแปดคือไม่ให้ถ่ายทอด
ให้ถ่ายทอดเนี่ยแปดไม่เห็นชอบให้ถ่ายทอดสิบงดออกเสียงไปสี่ค่ะ
ขณะเดียวกันยังมีประเด็นเรื่องกรณีอนุญาตให้สกแต่ละคน
มีโควต้าคนนอกสองคนรวมทั้งสิ้นก็ร้อยคนสามารถนั่งในอนุกรรมการสำนักงานเขตและสำนักอื่นๆได้แต่ว่าปีที่แล้วเนี่ยมันจะหนึ่งร้อยห้าสิบคน
อันนี้คุณเนิร์ดเป็นคนบอก
ค่ะ
อันนี้เป็นอีกหัวข้อหนึ่งที่ดร.จรบอกอของเพื่อไทยเขาไม่ได้ขัดข้องอะไรนี่
ค่ะ
ให้มีคนนอกในอนุได้
ค่ะ
เพียงแต่มติออกมาจากปีก่อนๆคุณเนิร์ดภัทรพรบอกหนึ่งร้อยห้าสิบ
ปีนี้ร้อยคนค่ะ
อ่ะแล้วงบประมาณที่ถูกตัดไปจะแปร
กลับไป
กลับมาโดยฝ่ายบริหาร
ค่ะ
แล้วนำเข้ากรรมการวิสามัญอีกครั้งหนึ่งเพื่อพิจารณาอันนี้คืองบแปรที่คุณวิโรจน์ ลักขณาอดิศรใช้คำว่ามันจะงาบงบแปร